โรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 ของนายอัครพงศ์ พฤกษาสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ข้อมูลทั่วไป นายอัครพงศ์ พฤกษาสิทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา ปัจจุบันอายุ 48 ปี อายุราชการ 20 ปี วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา โรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลโพสีสำราญ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านห้วยแสงหมู่ที่ 6 และหมู่บ้านแสงอรุณหมู่ที่ 7 โรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา มุ่งจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต นักเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 157 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน นายอัครพงศ์ พฤกษาสิทธิ์ได้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนาโรงเรียนในหลาย ๆ ด้าน ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนที่เหมาะกับสถานการณ์ จัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในและภายนอกสถานศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครู มีการรวมกลุ่ม ชุมชน จัดพัฒนาวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมาย งานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อประโยชน์การส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของนักเรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางวิชาการ เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยมีการกำหนดมอบหมายงาน โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีเป็นตัวกลางเพื่อพัฒนาโรงเรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรม ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สร้าง หรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล สื่อการเรียนการสอนมาใช้ในสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประชุมเพื่อพัฒนาวิชาชีพตามวPA นำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 ส่งเสริมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา ขาดพื้นฐานด้านการอ่านภาษาไทย ทำให้การเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ เกิดปัญหาและเรียนรู้ได้ช้า จึงหาวิธีการแก้ปัญหาเพื่อส่งเสริมการอ่านให้มากขึ้น จากที่เรียนในห้องเรียนปกติ จัดทำ จัดหาสื่อนวัตกรรม วิธีการสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย ช่วยส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในวิชาภาษาไทยให้สูงขึ้น นายอัครพงศ์ พฤกษาสิทธิ์ จึงได้มีการจัดการประชุม หาแนวทางร่วมกัน PLC โดยให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ร่วมกันดำเนินงานอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง เริ่มจากการศึกษาหลักสูตรเพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ตรงตามตัวชี้วัด คัดกรองการอ่าน การเขียนของผู้เรียน เพื่อนำไปใช้พัฒนาและส่งเสริมให้เหมาะสมกับผู้เรียน จากนั้นได้มีการประชุมวางแผนกับครูผู้สอน เพื่อให้จัดทำสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับนักเรียน มีการจัดการสอนซ่อมเสริมให้นักเรียน อ่านเขียนภาษาไทยเป็นไปตามมาตรฐานหลักสูตร มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และหาแนวทางการส่งเสริม พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน เพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่วางไว้ ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 ห้องเรียนสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน เนื่องจากการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนของโรงเรียน และการรักษาสภาพห้องเรียนให้มีความสะอาด มีความมั่นคง ปลอดภัย จะเป็นการส่งเสริมการเรียนการสอน และทำให้ผู้เรียนมีสุขภาพจิตที่สดใส นายอัครพงศ์ พฤกษาสิทธิ์ จึงได้พัฒนาสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ดำเนินการซ่อมแซม ปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้มีความสวยงาม ปลอดภัย และห้องเรียนมีบรรยากาศที่น่าเรียน น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน จะทำให้นักเรียนรักห้องเรียน และเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้รับรางวัล IQA Award ระดับชมเชย โรงเรียนขนาดกลาง ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัยรอบที่ 3 ปีการศึกษา 2567 เด็กหญิงธัญรัตน์ลามพัฒน์ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันการเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับที่ 1 จำนวน 3 รายการดังนี้ 1. เด็กหญิงดวงสุดาภูวงศา กิจกรรมการประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 2. เด็กหญิงอภิสดาจันขอม การแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. เด็กหญิงนันทิดาสิริภักดิ์ กิจกรรมการเล่านิทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รวมเหรียญทอง 17 เหรียญ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ นายอัครพงศ์ พฤกษาสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยแสงอรุณวิทยา ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมวิชาชีพ และผู้รับบริการ มีความรู้ความเข้าใจในคุณค่า และความสำคัญในวิชาชีพ มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นบุคคลที่ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ เข้าปฏิบัติงานในโรงเรียนก่อนเวลา และกลับหลังจากหมดเวลาราชการทุกครั้ง ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ